รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถสวยๆ ราคาย่อมเยานะคะ คันนี้มาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ ท่านใดมองหารถไปใช้นะคะ ต้องการแบบทนทานใช้งานได้ยาวๆนะคะ จัด Vios ไปเป็นเพื่อนคู่ใจกันค่ะ รถ Toyota Vios นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ค่ะ รถไม่มีชนหนักนะคะ มีจอ Android ด้วย แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้ปกติ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ภาษี หกแปด เล่มเอกสารมีให้ครบเลยค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดอย่างเดียวนะคะ รถพร้อมขับสภาพพร้อมใช้นะคะ สีสันรอบคันโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สียังสวยนะคะ ภายในก็ตามรูปนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ออโต้ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดอยุธยาเลยค่ะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวก admin ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ท่านรับชมเบื้องต้นกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ